ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ วันหยุดวันนี้ค่ะ มีคนถามมาเยอะค่ะ ในเรื่องของการอนุมัติวันหยุดเป็นว่าราชการเป็นกรณีพิเศษนะคะ วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพิ่มอีกหนึ่งวันเพื่อให้เป็นวันหยุดที่ต่อเนื่องยาวค่ะ
ครับ อ๋อ
อืม ก็จะยาวกันไปนับกันไปก็หกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง ค่ะ
ยี่สิบแปด
วันเฉลิม
กรกฎาคมถึงสองสิงหาคม
อืม
ใช่ค่ะ หนึ่งก็เป็น ยี่สิบแปด นะคะ ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาใช่ไหมคะ
ครับ
หนึ่งก็จะเป็นวันอาสา สองวันเข้าพรรษา มันก็จะมีวันแหว่งอยู่วันหนึ่งก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด
อืม
เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ครม.ก็เลยอนุมัติเพิ่มเติมให้ สามสิบเอ็ด เป็นวันหยุด เราก็จะได้หยุดยาวต่อเนื่องกันไปเลยทีเดียวอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ เห็นท่านพลเอกประยุทธ์เองมีปรารภในที่ประชุมด้วยเรื่องการหยุดยาวเนี่ยว่าบางที่ที่จำเป็นต้องเปิดก็อาจจะ อาจจะไม่ต้องปิดก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตามมติครม.นะคะ ก็สั่งท่านก็สั่งการออกมาชัดเจนนะคะ ว่าหน่วยงานใดที่มีภารกิจที่จะต้องให้บริการประชาชน หรือมีความจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ เหมือนนัดหมายไว้ก่อนแล้วอะค่ะ ถ้ายกเลิกไปจะเกิดให้เกิดต่อ จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบ แล้วก็ต่อประชาชน อันนี้ก็พิจารณาเป็นหน่วยงานหน่วยงานตามความเหมาะสมได้เลย เพื่อที่ไม่ให้กระทบต่อการให้บริการประชาชนค่ะ แล้วก็ในส่วนของรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินภาคเอกชน
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละที่เลยที่จะกำหนดว่าจะให้เป็นวันหยุดเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ไปบังคับค่ะ